ผมพยายามจะพูดให้เหมือนเชฟไอรอนกระทะเหล็กผมรำคาญมากตอนดูคุณชาคริตแต่จะแบบ คุณกระชาครับอะไรเงี้ยจะแบบให้มันแบบคุณกระชาครับคุณอะไร จะลองดูเผื่อมันใช้ได้ดี อาจจะทำให้คุณตื่นได้
ครับ ที่พี่ถามผมว่าอะไรนะ
ถ้าหัวโขกอีกรอบเราจะ ระวังนะฮะ เอ๊ะ พี่แนนทำอะไรครับ พี่แนนทำอะไรครับพี่แนนไม่พ้นกล้องหรอครับ ครับ อ๋อขอบคุณมากครับ
ตอนพี่กินมาเขาก็พูดอย่างเงี้ยพี่
ครับอันนี้เป็นสคริปต์เดิม ครับ ครับโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อาจจะคนละแนว ครับ ครับ ครับผม สักครู่นะครับ <laughs> กระชา โอเคอยู่นะครับ
ครับ ใจดำ
ชัดไหมครับ
ครับ
ได้ยินพี่ไหมครับ
ได้ยินพี่
โอเคครับ ดูเหมือนน้องอยากจะพูดอะไรนะแต่เขากำลังประมวลอยู่
ผมคิดก่อน
อ้าว3 โล3 โล กระชาสนใจตัวนี้ไหม อาจจะช่วยใน
ผมว่ามันเหมาะกับพี่มากกว่า
หลายทางเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่ ใครอยากได้ยินเสียงกระชาในตัวนี้บ้างครับ อ่ะ
ยังไงนะพี่พูดเลยใช่ไหม
พูดไปเลยพูดไปเลย พูดไปเลย
รับซื้อของเก่า
อ่า อ่า
แอร์เก่าๆได้ยินมาทุกวันเลยวิ่ง
โอ้โห <laughs> โอเค
ยังไม่มี
โอ้โหแต่ตอนนี้หัวล่อไปสี่แล้ว ถ้าสนใจจะออกมายืนข้างๆกันตรงนี้ก็ดีนะ
ตรงนี้เท่แล้ว
อ๋อ เท่เท่
อันนี้ดีกว่าฮะ
แม่งเปลี่ยนไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวจะพูด เสียงมาจากไหนแน่นอนจะพี่จะพูดให้มันดูดี
ครับ นี่เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันครับ
ก็เราก็ทักทายน้องๆพี่ๆทุกคนครับผม
น้อง
ไม่ใช่เราพูดเสียงหล่อ
ๆก็วันนี้สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะครับผม
เสียงหล่อไหมเสียงหล่อไหม ครับ อีกสักนาทีหนึ่งน้องจะเอ็นยึดแล้ว
<laughs>
เพราะถ้าคนมองตรงนี้จะเห็นแต่ถ้าช่วงล่างตรงนี้อยู่ตรงนี้ห่างมาก ตะคริวกำลังจะเข้าแล้ว
ผมสามารถหาอะไรแปลกๆได้ไหม
สามารถ <laughs>
นี่เป็นอีกแล้ววะเฮ้ย
ห้าแล้ว
นี่เป็นทริปแรกเนาะที่ผม มาเจอพี่นุ่น
ครับเป็นทริปแรกที่ผมได้มากับคาชา
ครับ
ครับ
รับไปไม่เป็นเลย
ยังไง มีใครอยากถามอะไรไหมครับ
มีใครอยากถามอะไรไหมครับ
เดี๋ยวโน้ต คุณจำชื่อแฟนคลับผมเลย คำถามนี้เป็นคำถาม ที่แบบ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วนะครับทุกอย่างได้ถูกเก็บไว้โดยกล้องวิดีโอ
เอาหน่อย
นะครับ
จำชื่อแฟนคลับได้กี่คนที่เมื่อกี้ที่แนะนำอ่ะ
อะไรนะครับ
จำชื่อได้กี่คนที่แนะนำไปอ่ะ
ถ้าเราบอกคนถ้า
กล้องนี้ใช่
ข้างหลังตะกี้ถามว่าจำชื่อแฟนคลับได้กี่คน
พี่โอเอป่ะครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ใช่ใช่คู่นี้หวานเจี๊ยบใช่ไหม อันนี้วันวิสา จำได้อยู่
ตกลงเจ้าของทริปคือพี่นุ่น
จำไม่ได้
จำสาวเชียงใหม่ได้ไหมสาวเชียงใหม่
<laughs> พี่นุ่นพี่นุ่น พี่นุ่นจำชื่อได้
ครับผม
สาวเชียงใหม่จำได้เปล่า
อ่า
ไอ้ที่ว่าจำได้ชื่ออะไร
คนนั้นมาจากศรีสะเกษอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ถ้าผมพูดคนที่จำได้คนที่จำไม่ได้ก็ต้องน้อยใจสิ
โอ้ยอย่าเนียนอย่าเนียน
โอ้โห
เนียน
พระเอก
พระเอก <laughs> พระเอก
ขอพูดสั้นๆว่าพระเอกมาก
ครับ
ครับ
อ้าว <laughs>
อยากพูดนะขอถือไมค์ไว้ก่อนอย่าเพิ่งไล่ผมลง
ผมเช็คว่าขายังโอเค
โอเคครับ อยากพูดเดี๋ยวขอนึกก่อนจะพูดอะไร
ไม่ใช่